พระพุทธจอมปราชญ์เป็นศาสดา ต้นศาสนา
ให้เทศนาธรรมเรานะคะ คือมีศรัทธา มีศีล มีจาคะ แล้วก็มีปัญญา ก็ขอให้ทุกท่านได้บุญกันครบถ้วนนะคะ
โนเยเทวา ดูราเทพยดาเจ้าทั้งหลายจงลงมาอนุโมทนามีมนุษย์พร้อมครุฑนาคสุพนา กับทั้งนางธรณีผู้มีฤทธิ์กล้า อินพรหมพร้อมบริวาร เชิญมาอนุโมทนากฐินทานกับปวงข้าพระพุทธเจ้าโดยพร้อมเพรียงกันเถิด สา ธุโตเยเทวา ดูราเทพยดาเจ้าทั้งหลายจงมาอนุโมทนามีครุฑทรัพย์มีมนุษย์พร้อมครุฑนาคสุพนา กับทั้งนางธรณีผู้มีท้าววิรุฬหะ สา ธุ สา ธุ สา ธุ อนุโม ทา มิ เทวา ดูราเทพเจ้าทั้งหลายจงมาอนุโมทนามีครุฑสาพร้อมครุฑมีมนุษย์สามียักษ์นางเป็นบริวาร เชิญมาอนุโมทนากฐินทานกับปวงข้าพเจ้าทั้งหลายโดยพร้อมเพรียงกันเถิด สา ธุ สา ธุ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะ โม ตัสสะ ภะคะวะทุสัง สังฆัสสะ โอโนชยามะ สาธุโนพันเต สังโฆ อิมัง สะปะริวารัง กฐินะทุสสัง ปฏิฆเหตวาจา อิมินาทุเสนะ กฐินัง สา ธุ สา ธุ สา ธุ อนุโมทามิ
นายปกรณ์สุตวาทยานนท์ สิบสี่นางโสภาใจเพชร สิบห้านางภูลศรีฟังสิน สิบหกนางเกสรหินแสง สิบเจ็ดนางจันจิราชนะการ สิบแปดนายเสถียรวิเศษศักดิ์ สิบเก้านางนิกรวงศ์ประชุม ยี่สิบครอบครัวสุนทรชาติและครอบครัวศิระไพบูลย์ ยี่สิบหนึ่งนางเอ็มพรนางสาวธนัญญาสุดยอดเป็นที่ประชุมสงฆ์จะได้จำเพาะเจาะจงว่าเป็นของพระภิกษุรูปใดรูปหนึ่งก็หาไม่ได้ มีพระบรมพุทธานุญาตไว้ว่าให้พระสงฆ์ทั้งปวงยอมอนุญาตให้แก่ภิกษุรูปหนึ่งเพื่อจะทำซึ่งกฐินสารกิจปัญญาสามารถรู้ธรรมแปดประการมีอุปกรณ์เป็นต้นภิกษุรูปนั้นจึงสมควรเพื่อจะกระทำกฐินสารกิจตามพระบรมพุทธานุญาตได้ บัดนี้พระสงฆ์ทั้งปวงเห็นสมควรแก่ภิกษุรูปใดจงพร้อมกันยอมอนุญาตให้แก่ภิกษุรูปนั้นเทอญ
สาธุ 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 อนุโมทามิ ครับ นะกราบลงพร้อมกันสามครั้งครับ ครับเจ้าหลังจากที่เจ้าภาพหลักถวายเสร็จเรียบร้อยแล้ว นะครับขอทำความเข้าใจอย่างนี้นะครับว่า ทุกท่านนะครับ ตรงแนวกลางนี้ก็คือที่ที่จะเดินเข้ามาเพื่อถวายนะครับขอทำความเข้าใจแบบนี้เพื่อไม่ให้ฝูงชนเกิดการวุ่นวายนะครับ ทางด้านซ้ายมือของท่านคือผู้ที่ถวายผ้าไตรนะครับ แถบแดงไตรเลี้ยวซ้ายนะครับปัจจัยเลี้ยวขวานะครับ เพื่อที่จะไม่ให้ไปชนกันนะครับผ้าไตรเลี้ยวซ้ายปัจจัยเลี้ยวขวานะครับ
นะคะหลังจากเจ้าภาพหลักเรียบร้อยเจ้าภาพกฐินสมทบนะคะ แล้วก็เจ้าภาพโรงทานจัด ลำดับไว้ตรงบันไดทางขึ้นได้เลยนะคะจะต่อเนื่องทิศตะวันออกนะรอคุณหนึ่งยังตามหาคุณหนึ่งไม่ทราบเจอหรือยังนะคะจ คุณแดง เจ้าภาพโรงทานผัดไทยนะคะนะคะทุกท่านมาอีกแล้วค่ะ คุณป้าสุมา คุณป้าสุมารีสาริยาต่อยอดอีกสองร้อยบาทค่ะอนุโมทนาค่ะ ค่ะคุณพุทธิชัยรื่นรมสิริ ห้าร้อยบาทค่ะสาธุค่ะ คุณจรินทิพย์ห้าสิบบาทค่ะสาธุค่ะ คุณปณิธานโตชวลิตอีกหนึ่งร้อย บริษัทเทนพรินติ้งนะคะพรินติ้งบริษัทเทนพรินติ้งต่อยอด หนึ่งพัน บาทค่ะขออนุโมทนาค่ะขอให้ทุกท่านนะคะมีอายุวันนะสุขภละนะคะขอรัตนาคุณพระศรีรัตนตรัยได้โปรดดลบันดาลทุกท่านมีอายุวันนะสุขภละทำกิจการงานสิ่งใดทั้งกิจการร้านค้างานส่วนตัวก็ขอให้เจริญรุ่งโรจน์โชติช่วงชัชวาลนะคะลูกหลานว่านอนสอนง่ายนะโตขึ้นก็เป็นเด็กดีของสังคมค่ะเชิญค่ะ แม่ลำพันธ์โตอ้วนสามร้อยบาทค่ะ คุณพ่อชัยยงคุณแม่แดงต่อยอดหนึ่งร้อยบาทค่ะสาธุค่ะ โอ้คุณแม่ยิ้มแย้มแจ่มใสคุณแม่กาญจนาทำบุญแล้วมีความสุขหนึ่งร้อยบาทค่ะสาธุค่ะอยู่ดีมีแฮงเด้อค่ะ คุณพ่อค่ะ ค่ะ คุณที่วันเพ็ญปิ่นมณีพรพร้อมครอบครัวหนึ่งร้อยบาทแล้วก็ไม่ประสงค์จะออกนามอีกหนึ่งร้อยบาทสาธุค่ะ คุณพระพรชมารัตน์ คุณภัทรพรชมารัตน์สองร้อยบาทนะคะสาธุค่ะมีสาธุค่ะชื่ออะไรคะ ค่ะคุณแดงน้อยอรุณเวชพร้อมครอบครัว คุณแดงน้อยนะพร้อมครอบครัวสองร้อยแล้วก็นี่ นางสาวประภาพรคงสำราญหนึ่งร้อยบาทสาธุค่ะสาธุค่ะ ค่ะคุณกนกรัตน์คุณแจ่มจันทร์และครอบครัวสี่ร้อยบาทค่ะตรงท้ายมาตรงบันไดนะคะลำดับที่ห้าสิบห้าค่ะอันนี้ต่อยอดเท่าไหร่คะ หน้าตา คนคุ้นเคยครอบครัวอาเสกจันทกุลนะคะอดีตท่านประธานตลาดเทศบาลหนึ่งของเรา ต่อยอดห้าร้อยบาทสาธุค่ะ คุณแม่นางดาวมหาโชคสองร้อยบาทค่ะบุญกฐินของเรานั้นครบองค์ประกอบจริงๆคือมีศรัทธาหลั่งไหลมาไม่ขาดสายศรัท ทธาที่เชื่อในพระสัมมาสัมพุทธเจ้าว่าได้ตรัสรู้จริงศรัทธาที่เชื่อว่ามีกรรมนะกรรมเป็นของเรานะแต่ละคนมีกรรมเป็นของของตนก็เชื่อในกรรมและศรัทธาที่เชื่อในวิบากศรัทธาคือเชื่อว่า ผลของกรรมนั้นเราต้องรับด้วยตัวเราเองเชื่อในผลของกรรมมันจะมีครบในศรัทธาสามข้อเลยนะคะตถาคต แล้วก็กรรมศรัทธาวิบากศรัทธา นะคะ แม่นงนุชบอกว่าฟังจำหูได้นะรับปากว่าจะเป็นเจ้าภาพกฐินสมทบท่านก็มาตามที่ได้ประวารณานะคะท่านมีศีลนะคะวันนี้เราสมาทานศีลห้าทุกท่านมีศีลศีลแปลว่าปกติเย็นหนักแน่นแข็งแรงมั่นคงนะคะก็ขอให้ทุกท่านจิตใจมั่นคงแข็งแรงต่อการทำคุณงามความดีมาอีกแล้วค่ะชื่ออะไรคะ คุณเบญจวรรณนะคะ ค่ะพร้อมครอบครัวทำบุญด้วยหนึ่งร้อยบาทสาธุค่ะ ค่ะชื่ออะไรคะ คุณแม่ทองจันทร์พ่อทองเพชรวงคำน้อยนะคะทำบุญด้วยหนึ่งร้อยบาทต่อยอดกฐินสาธุค่ะ โอ้หลายท่านกำลังวุ่นวายกับการบริการนะคะเอ่อที่จริงเราได้แจกบัตรให้ท่านได้ทราบแล้วนะว่าเรานัดหมายกันส่งตัวแทนลูกหลานก็ได้นะคะหนึ่งคนมารับของ